ทุกคนค่ะพี่บอยอยู่ที่สถานีรถไฟฮองฮัมนะคะด้านหลังตอนนี้เป็นการรวมพลนี่คือชุมชนคนไทยในฮ่องกงวันนี้วันอาทิตย์เขาจะหยุดงานกันและเขาตกลงสัญญาซื้อบัตรกันประมาณ200กว่าใบ จะนั่งเป็นโซนเลยใกล้เคียงกันติดติดกันทั้งหมดเพื่อจะเชียร์วอลเลย์บอลนะคะ ที่ดักแด้มานำทีมเรียบร้อยตอนนี้ก็มีการแต่งเนื้อแต่งตัวเนาะทาธงชาตินะคะบางส่วน มาซื้อเสื้อของแกนสปอร์ตนี่เขา คนที่มาด้วย ก็มาซื้อเสื้อจากแกนสปอร์ตเป็นเสื้อแข่งแหละวันนี้สาวๆใส่เสื้อสีขาวนะคะแต่ว่าก็แล้วแต่เลยบางคนก็มาซื้อสีน้ำเงินบางคนมาซื้อสีแดง วันนี้นักกีฬาใส่สีขาวนะ
สีขาวนะคุณถูกแล้วนักกีฬาใส่
วันนี้นักกีฬาใส่สีขาว นี่เขาก็ซื้อกัน อันนี้เอามาจากกรุงเทพเหรอคะ
ค่ะค่ะ
โอ้โหขนกันมา
พอดีน้องๆเขาอยากได้ก็
จัดมานะเดี๋ยว มีเวลาอีกประมาณ2ชั่วโมงกับ3ชั่วโมงเดี๋ยวเขาจะย้ายไปอยู่ที่หน้าโคลิเซียมซึ่งเป็นสนามแข่งแล้วก็จะเริ่มส่งเสียงมากกว่านี้เพราะตรงนี้อยู่ในอาคารก็ส่งเสียงดังมากไม่ได้นะคะเดี๋ยวพี่บอยจะเกาะติดบรรยากาศสีสันแห่งความสุขของคนไทยที่ฮ่องกงรวมถึงกองเชียร์บางส่วนที่เดินทางมาจากกรุงเทพเดินทางมาจากเมืองไทยมาร่วมกันเชียร์วันนี้ด้วยนี่เราเจอกับเยอรมันก็อย่างที่บอกว่า อันดับโลกสูสีเนาะก็เต็มที่ ก่อนหน้านี้นักกีฬาเรา บอกว่าโอ้โหกองเชียร์ที่ฮ่องกงเนี่ยมาเล่นในเมืองไทยเลยเพราะคนไทยเยอะมากบินมาเชียร์กันเยอะมากเสียงในโคลิเซียมเนี่ยดังมากนะคะวันนี้จะดังทุกวันเพราะวันนี้มากันเยอะมากเฉพาะที่รู้เนี่ย community ชุมชนคนไทยในฮ่องกงเนี่ยซื้อตั๋วประมาณ200กว่าใบไม่นับคนไทยที่ซื้อล่วงหน้าซื้อทางออนไลน์มาอีก บรรยากาศน่าจะสนุกนะคะพี่บอยจะเกาะติดไปเรื่อยๆค่ะ
We are Thailand. We cheer Thailand. We are Thailand. We are Thailand. We cheer Thailand. Thailand. Thailand.